ครับไปดูกันที่สนามศุภชลาศัยนะครับที่นั่นคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สองที่มีการ ไปรับของพระราชทานนะครับก็คือเสื้อสีเหลืองตัวนี้นะครับรวมถึงลิสแบนด์และก็เข็มกลัดนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีประชาชนที่นำเลขทะเบียนที่ไปลงทะเบียนกันไว้ก่อนหน้านี้ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะครับไปรับสิ่งของกันตั้งแต่ช่วงเช้าโดยที่สนามศุภชลาศัยวันที่สองของการเปิดให้รับสิ่งของพระราชทานประชาชนจำนวนมากก็มารอกันตั้งแต่ประตูยังไม่เปิดเช่นเดียวกับเมื่อวานนี้ด้วยความรู้สึกปลาบปลื้มใจและภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อนะครับภายในงานมีจุดให้บริการอาหารเครื่องดื่มพระราชทานสุขาเคลื่อนที่และหน่วยแพทย์พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ให้บริการอำนวยความสะดวกตามจุดต่างๆสำหรับการเดินทางมารับสิ่งของพระราชทานมีคำแนะนำนะครับให้ทุกคนนั้นแต่งกายสุภาพและเลือกใช้บริการขนส่งสาธารณะเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่หนาแน่นขณะที่การรักษาความปลอดภัยเป็นไปอย่างเข้มงวดพลเอกสมหมายเกาดีระผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับบอกว่าขณะนี้ด้านการรักษาความปลอดภัยและการเตรียมความพร้อมสำหรับกิจกรรมครั้งนี้ถือว่ามีความพร้อมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ตัวเลขของคนกรุงเทพมหานครที่มาลงทะเบียนไว้ร่วมกิจกรรม Bike for Dad อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนะครับซึ่งสองวันนี้จนถึงช่วงเย็นคิดว่าน่าจะได้รับสิ่งของพระราชทานครบทุกคนแน่นอนครับ